อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ค่ำๆ ของมื้อนี้มาพบพ้อกันกับแม่ครัวพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้รอแม่จิตเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับผู้รอแม่จิตก็รอเบิ่งมื้ออื่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รอดูพรุ่งนี้ เพิ่นได้ยินว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นนัดกับแม่ครัวอยู่ แต่ว่าเพิ่นสิได้มาตามนัดบ่ก็บ่ทันได้รู้เนาะค่ะ คือมื้ออื่นเนาะค่ะ ส่วนมื้อนี้แลงของมื้อนี้มาพบพ้อกันกับของไผ พ่อใจกาฬสินธุ์ขอแก้มือ เพิ่นว่า อ่ะ แก้กะแก้วะ อ่ะ เดี๋ยวมาคุยกันกับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่
ครับผม
โอ้โห เป็นจังไดงวดที่ผ่านมาจะเป็นงวดปราบเซียนคักเนาะพี่เนาะ
แม่นแม่น สรุปเลย
<laughs> โอ้ย บ่ว่าแต่ของไผเด้อ ให้ว่าไงง่องเลยงวดเมื่อกี้นี่
บ่เคยหลุดจักเทื่อเนาะ ของผมนั่นปล่อยเม็ดเดียวนั่นล่ะ ถ้าหลุดมันก็สิไปล่างสิแม่
นั่นล่ะ มักของพี่ว่าเป็นเม็ดเดียวเนี่ยล่ะ ก็สิติดตามว่า เออ หลุดก็คือจังน่าสิกู้คืนได้ เพราะว่ามันน่าเล่น บ่แม่นหยังดอก ถ้าได้ก็ได้หลายจังซี้นะพี่
มันก็บ่เคยพลาดกันนะ มันเฮาก็มาพลาดงวดหนึ่งหั่น
ค่ะ
เจ็บหนักกว่า
<laughs> ไผก็เจ็บคือกัน ไผก็เจ็บคือกัน เพราะว่ามันจักปีแล้วล่ะ ตาพัดอันทักษิณบ่ได้มาเป็นนายกนี่ 44 นี่บ่ใครมาเด้อ
บ่ ผมก็อ่านเกมอยู่ เพราะว่ายุคพญาทักษิณนี่ก็เล่นง่าย เล่นเลขเบิ้ลมาเลยนะ
แม่น คันบ่เบิ้ลสี่ เออ คันบ่เบิ้ลก็ติดสี่ สี่ตลอดล่ะพี่
พอมาช่วงลูกสาวที่นี่มันสิเบิ้ลหน้าแล้วก็หาบ เบิ้ลหน้าแล้วก็หาบ
เออ
พอมาเบิ้ลท้ายแล้วก็เบิ้ลต่องวดเลย สองงวดซ้อนเลย
แม่น ยุคของทักษิณนี่แน่นอนเลยล่ะ
โอ้ เล่นง่าย เล่นง่าย
เออ แต่ที่แน่ๆ อย่าถิ่มสี่กับห้า บ่ 46 กับ 45 บ่ 45 กับ 44
โอ้ งวดหนึ่งหัน งวดงานผมมากันในเบิดเด้
ค่ะ
54 64 กันไปเบิด
บัดลืม 44
บ่เอาเบิ้ลแล้ว เบิ้ลไปเบิ้ล 66 พุ้น เอา 066 พุ้นเบิ้ล
เออ เอา
ของผมมันเฮ็ดเลข 6 เฮ็ดเลข 6 เนาะ ผมก็เลยเบิ้ล 66
แม่น เฮาก็เอาเลขเฮาเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันบ่เคยหลุด เฮาก็ต้องเชื่อเลขเฮาแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
เอา โอเค มาตามกันต่อ หลุดเฮาก็สู้กันใหม่ บ่เป็นหยัง
ครับ เข้าเรื่องเลยนะ
เข้าเรื่อง วิ่งบน
บนตัวเดียวกับ 9 นั่นละ
เดี๋ยว วิ่งบน ฟัน 9 ตัวเดียวเลยแม่นบ่
แม่นครับ บ่ให้หลายตัวหรอก ให้แต่ตัวเดียวนะ
มักแต่เลขตัวเดียวนี่ล่ะ อย่างนี้ก็แม่ครัวสิติดตามบ่เซา มักเลขตัวเดียว บ่แม่นหยังที่ FC เพิ่นเล่นเพิ่นก็เล่นง่าย คันวิ่งเพิ่นก็ได้วิ่งตัวเดียว คันรูดเพิ่นก็รูดหลักเดียวจังซี้นะพี่
ครับ แต่ว่าผมถูกดูๆ นั่นก็เอาเล่นเลขเจ้าของนั่นล่ะ แล้วก็หาเลขปืนที่มันมีกระแสมา มาจับใส่มันก็ถูก
ค่ะ เพราะว่าฉายาพี่นี่ถูกตลอด แม่นบ่ เพิ่งจะหลุดงวดเมื่อกี้นี่คือ 44
แม่นครับ
<laughs>
บ่มีไงเลย
สุเทียเข้าตลอดแม่นบ่ ปล่อยให้ FC
แม่น
ปล่อยให้ FC ปล่อยให้พี่ให้น้อง เจ้าของก็ยังถืกนำ อามแม่นบ่
แม่นครับ เมื่อนั้นผมก็ปล่อย 68 69 เนาะ แต่ว่าก็หาหลักร้อยมาใส่ก็ได้โตดอยู่ มันมา 62 กับมันเก่า 62 ก็ได้โตดอยู่
ค่ะ
อีกจับคู่มันบ่เข้า แต่ว่าตัวเด่นมันก็มา
ค่ะ
จับคู่
อ่ะ มา จับคู่มา
97
97 ค่ะ
98 98
98 ค่ะ
78
78 ค่ะ
มีเท่านั้นล่ะ
ฟันแคนๆ บนอย่างเดียว
แม่นครับ
คันลงล่างนี่ถือว่าผิดโลดบ่ คือจังใด
ครับ ถ้ามาล่างนั่นตัว 9 นี่สิเป็นหลักหน่วยเลยทันที
โอ้ ถ้ามาล่างนี่ ถ้าเป็นบนนี่สิเป็นหลัก 10
แม่นครับ เพราะว่ามันเพิ่งมาข้างล่างสองงวด งวด 89 กับงวด 737 นั่นแหละ งวดมันมาล่าง นอกนั้นก็ไปบนเมิด แล้วก็อยู่หลัก 10 ตลอด
โอ้ สรุปแล้วเลขตัวนี้นี่ 9 ตัวนี้แล่นบนแล่นล่าง แต่ว่าส่วนมากสิมาบน
แม่นครับ
กันล่างไว้แม่นบ่พี่
ครับ ถ้าหลุดลงมาล่างนั่น เปลี่ยนไปเป็นหลักหน่วยเลยทันทีเลย
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อค่ะ กันล่าง เดี๋ยวแม่ครัวเขียนให้จักหน่อย กันล่าง
ล่างแล้วเป็นตัวกลับ
เออ
เอาไปไว้หลักหน่วยเลย ตัวเก้านั่นเอาไปไว้หลักหน่วยเลย ถ้าเป็นล่าง
โอ้ สรุปแล้วคือต้องเป็นตัวกลับอยู่ในสามคู่นี่แม่นบ่พี่
แม่นครับ แต่ว่าเลขจับคู่นั่นมันบ่ค่อยอันแม่นปานใดดอก แต่ว่าเฮาหาตัวมาใส่เอา ตัวเลขเด่นนั่น
อ๋อ ถ้าบ่มักที่อันพี่จับไว้ให้นี่กะ เอาตัวที่ FC ชอบ
แม่นครับ
มาใส่เก้าเลย
แม่นครับ
เป็นได้บนล่าง แต่ว่าส่วนมากคือขึ้นบนหลัก 10
แม่นครับ
อ๋อ ถ้าขึ้นบนเป็นหลัก 10 ถ้าลงล่างเป็นหลักหน่วย เอ้า มีหนาลุ้นละพี่น้อง แม่นเฮาวิ่งตัวเดียวบนล่างก็บ่เสียหลายเด้อ สายวิ่งเฮา สำหรับสายวิ่ง
เดินมายาวยาวตลอดอะนะ มันต้องพึ่งมาหลุด พึ่งมาหลุดกันงวดหนึ่งหั่นนะ
โอ้ย งวด
ทั้งบนทั้งล่าง
งวดปราบเซียนเนาะ ว่าหั่นเนาะ <laughs> อันอาจารย์ใหญ่ๆ อยู่ช่องแม่ครัวเนี่ย ให้ว่าไงง่องละ ไผก็ได้ ให้ว่าไงง่องเลยล่ะ
แต่ว่ามันก็ต้องมีผิดพลาดบ้างแหละเนาะ มันเป็นเลข
โอ้ย ผู้ใดสิมาเข้าตลอดจะนี่พี่ พูดเถอะว่า
ขอให้มันเดิน ขอให้มันเดินดีๆ บ่ผิดหลายก็ใช้ได้แล้ว
แม่น สมมุติว่าห้างวดเฮาได้สามเป็นของเขาสองจังซี้ เฮายังอยู่ได้อยู่ดิพี่
แม่นครับ
อันนี้มันเข้ามาสี่ห้างวดค่ะ เฮาจังหลุดเทื่อนึง
ฮะ อันหนึ่งที่น่าเล่นนั่นคือมันเม็ดเดียวอะนะ มันก็เลยน่าเล่น
แม่นพี่ แม่น แม่น
มันบ่หลายตัว แล้วก็จับหลักได้พร้อมนะ
แม่นค่ะ โอ้ย คันมาหลัก 10 นี่ น้องมักอยู่ที่พี่ เก้านี่ เก้านี่ แม่ครัวว่ามันสิเป็นหลักหน่วยสิมาคู่อยู่ดิ
แต่หลักหน่วยคู่นั่นที่ของเอียงของไอ้ผู้ใดแน่ว่ามา มันก็จักจังใดดอก มันหลายทางหลายอันเนาะ
แม่น
นั่นล่ะ แต่ว่าผมก็เลยบ่ค่อยจับอันทางอื่น
ค่ะ เอา
งวดหนึ่งหัน คืองวดหนึ่งหันผมปล่อยหกบนห้าล่างไปเนาะ ตั้งแต่ต้นงวดเนาะ ว่าที่นี่เอาไปมากะ ผู้นั้นก็มาหกบน ผู้นี้ก็มาห้าล่าง เอาไปมาหลุดหมด
<laughs>
งวดนี้กระแสก็แฮงคือกันได้เก้า ก็แฮงอยู่เด้
กระแสก็แฮงเก้า
แม่น
กระแสมาแรงเก้า แต่ว่าสิจับหลักหน่วยถืกบ่ หลักสิบถืกบ่
แม่นครับ นั่นล่ะ จับหาตัวเด็ดๆ หาเจ้าเด็ดๆ มาใส่โลด ผมก็เบิ่ง พยายามเบิ่งกันละ ยามผมซื้อก็ ผมก็ซื้อกันซื้อเผื่อไว้คือกันนั่นล่ะ
ค่ะ เอาจังได๋งวดนี้กับ ค่ะ
เอางวดนี้ขอให้มันเข้าให้มันเดินต่อเนาะ
แม่นแม่นแม่นพี่ แม่นแม่น เอา
ต่องวดหน้าก็จั่งว่ากันใหม่
แม่น จังได๋ก็เข้าเลขรอบนี้
ครับ
ค่ะ เพราะว่าแม่ครัวก็มัก 9 คือกัน แต่ว่าสิเป็นเก้าหยัง <laughs> เอา ขอบบุญขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับผม
เลขตัวเดียวมักอยู่ เล่นดี FC แล้วก็เล่นง่าย
ครับ ขอให้ ค่ะ เดินต่อนะ มันยังสิได้ไปต่ออีก
แม่นค่ะ แม่นแม่น ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ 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 เอา สำหรับพ่อใจกาฬสินธุ์ เฮาเอิ้นพ่อบ่ได้ เพิ่นอยากให้เฮาเอิ้นพี่ เพิ่นก็เลยต้องเอิ้นพี่นำเพิ่นเนาะ เพิ่นก็บ่ทันเฒ่าดอกว่า <laughs> บาดนี้ เอา เทิงเอิ้นพี่ คันลงมาลงหัวข้อคือว่าพ่อใจ เอา เพิ่นก็เป็นพ่อแล้วเนาะ ก็ต้องเอิ้นพ่อใจนั่นล่ะ สำหรับเอิ้นภาพรวมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งบน 9 กันล่างจักหน่อย เพิ่นว่าคันมาบนนี่คือเข้าหลักสิบ คันไปล่างนี่คือเข้าหลักหน่วย เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับ 9 เด้อ เพิ่นว่าเดินมายาวๆ จังได๋จังมาหลุด 6 เมื่อกี้นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ หลุด 6 เมื่อกี้นี่ หลุดเพิ่นก็ว่าหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา รอบนี้สู้กันใหม่ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง สำหรับพ่อใจกาฬสินธุ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาให้พี่น้องโชคดีกับ 9 บนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้แม่ครัว เป็นหยังคือออกคลิปกลางคืน พ่อใจเพิ่นว่างกลางคืนค่ะพี่น้อง พ่อใจเพิ่นว่างยามมื้อแลง ยามมื้อเว็นเพิ่นไปขายลอตเตอรี่ เอา พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ